สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ OIT Fast Track ทางลัดฉบับ OIT โดยเราจะมาศึกษาการจัดทำข้อมูลในข้อ O12 รายการการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการจัดหาพัสดุ และความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการจัดหาพัสดุ ประจำปีพ.ศ. 2568 พร้อมที่จะเจาะลึกในรายละเอียดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ องค์ประกอบด้านข้อมูลในข้อ O12 มี 3 องค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 แสดงรายการการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงาน ในประเภทงบรายจ่าย หมวดงบลงทุนที่จะมีการดำเนินการในปีพ.ศ. 2568 ที่มีวงเงินสูงสุดอย่างน้อย 100 รายการ องค์ประกอบที่ 2 แสดงความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงาน ในประเภทงบรายจ่าย หมวดงบลงทุน ที่มีการลงนามในสัญญาแล้ว ณ วันที่ 31 มีนาคม 2568 และองค์ประกอบที่ 3 เป็นข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างในปีพ.ศ. 2568 ในเบื้องต้น แบบฟอร์ม ITA O12 ตามภาคผนวกก คือแบบฟอร์มหลักที่ผู้จัดทำข้อมูลสามารถกรอกข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับรายการการจัดซื้อจัดจ้าง ประจำปีพ.ศ. 2568 ซึ่งผู้จัดทำข้อมูลสามารถสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์ม และศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับคำอธิบายการกรอกข้อมูลของแบบฟอร์ม ITA O12 จากเว็บไซต์ ITAS ได้ที่ QR Code ที่ปรากฏ หรือสามารถเข้าไปศึกษาที่คู่มือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 หน้า 64 เพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มภายในคู่มือ ได้ที่ QR Code ที่ปรากฏได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยภายในแบบฟอร์ม ITA O12 ตามภาคผนวกกจะมี 2 ส่วนประกอบคือ 1. ส่วนคำอธิบายที่ชี้แจงวิธีการกรอกข้อมูล ข้อกำหนดในการกรอกข้อมูล และรายละเอียดคำนิยามของคอลัมน์ Excel ภายในแบบฟอร์ม ITA O12 และ 2. ส่วนแบบฟอร์ม ITA O12 เป็นส่วนที่ผู้จัดทำข้อมูลสามารถกรอกข้อมูลเกี่ยวกับรายงานการจัดซื้อจัดจ้าง ประจำปีพ.ศ. 2568 ที่มีคอลัมน์ทั้งหมด 16 คอลัมน์ ตั้งแต่ A ถึง P ที่มีคำนิยามและรายละเอียดดังต่อไปนี้ คอลัมน์ A ที่ คือลำดับรายการ คอลัมน์ B ปีงบประมาณ คือรอบปีงบประมาณที่หน่วยงานใช้ในการบริหารราชการในการประเมินรอบนั้นๆ ในกรณีนี้คือปีงบประมาณ พ.ศ.
2568 คอลัมน์ C ชื่อหน่วยงาน คือชื่อหน่วยงานที่เป็นสถานะนิติบุคคล ไม่ใช่ส่วนราชการย่อยภายในหน่วยงาน คอลัมน์ D อำเภอ โดยในกรณีหน่วยงานประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ให้ระบุข้อมูลอำเภอตามที่ตั้งของหน่วยงาน และในกรณีหน่วยงานประเภทกรมหรือเทียบเท่า กองทุน รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หน่วยงานของรัฐอื่น ๆ สถาบันอุดมศึกษา หน่วยงานของรัฐสภา หน่วยงานของศาล หน่วยงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ จังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ให้เว้นว่างไว้ คอลัมน์ E จังหวัด โดยในกรณีหน่วยงานประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ให้ระบุข้อมูลจังหวัดตามที่ตั้งของหน่วยงาน และในกรณีหน่วยงานประเภทกรมหรือเทียบเท่า กองทุน รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หน่วยงานของรัฐอื่น ๆ สถาบันอุดมศึกษา หน่วยงานของรัฐสภา หน่วยงานของศาล หน่วยงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ จังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ให้เว้นว่างไว้ คอลัมน์ F กระทรวง โดยในกรณีหน่วยงานประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ สถาบันอุดมศึกษา หน่วยงานของรัฐสภา หน่วยงานของศาล หน่วยงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และจังหวัด ให้เว้นว่างไว้ และในกรณีหน่วยงานประเภทกรมหรือเทียบเท่า กองทุน รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และหน่วยงานของรัฐอื่น ๆ ให้ระบุสังกัดกระทรวงของหน่วยงาน คอลัมน์ G ประเภทหน่วยงาน ซึ่งประเภทหน่วยงานประกอบด้วย หน่วยงานระดับกรมหรือเทียบเท่า กองทุน รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หน่วยงานของรัฐอื่น ๆ สถาบันอุดมศึกษา หน่วยงานของรัฐสภา หน่วยงานของศาล หน่วยงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ จังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล คอลัมน์ H ชื่อรายการของงานที่ซื้อหรือจ้าง คอลัมน์ I วงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร บาท คือเงินงบประมาณที่หน่วยงานได้รับสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างของรายการนั้นๆ คอลัมน์ J แหล่งที่มาของงบประมาณ คือที่มาของการจัดสรรงบประมาณสำหรับการจัดซื้อจัดจ้าง เช่นพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือเงินรายได้ คอลัมน์ K สถานะการจัดซื้อจัดจ้าง โดยมี drop down list ทั้งหมด 4 ตัวเลือก คือ 1. ยังไม่ได้ลงนามสัญญา 2. อยู่ระหว่างระยะสัญญา 3. สิ้นสุดระยะสัญญา และ 4. ยกเลิกการดำเนินการ ทั้งนี้ผู้จัดทำข้อมูลจะต้องพิจารณาว่าการจัดซื้อจัดจ้างแต่ละรายการเข้ากรณีใด เนื่องจากตัวเลือกในคอลัมน์ K สถานะการจัดซื้อจัดจ้างนี้ จะมีผลกับการกรอกข้อมูลในคอลัมน์ L วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง M ราคากลาง N ราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้าง O รายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือก และ P เลขที่โครงการในระบบ EGP ต่อไป โดยกรณีที่การจัดซื้อจัดจ้างเข้ากรณี 1 ยังไม่ลงนามสัญญา และ 4 ยกเลิกการดำเนินการ ผู้จัดทำข้อมูลไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลในคอลัมน์ L วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง M ราคากลาง N ราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้าง O รายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือก และ P เลขที่โครงการในระบบ EGP และถ้ากรณีที่การจัดซื้อจัดจ้าง เข้ากรณี 2. อยู่ระหว่างระยะสัญญา และ 3. สิ้นสุดระยะสัญญา ผู้จัดทำข้อมูลจำเป็นต้องกรอกข้อมูลในคอลัมน์ L วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง M ราคากลาง N ราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้าง O รายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือก และ P เลขที่โครงการในระบบ EGP โดยไม่มีการเว้นว่างไว้ คอลัมน์ L วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง โดยมี drop down list ทั้งหมด 5 ตัวเลือก คือ 1. วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป 2. วิธีคัดเลือก 3. วิธีเฉพาะเจาะจง 4. วิธีประกวดแบบ และ 5. อื่น ๆ คอลัมน์ M ราคากลาง บาท คือราคาเพื่อใช้เป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคา ที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้ยื่นเสนอไว้ ซึ่งสามารถจัดซื้อจัดจ้างได้จริง คอลัมน์ N ราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้าง บาท คือราคาที่ใช้สำหรับการจัดซื้อจัดจ้าง คอลัมน์ O รายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือก คือผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือกให้มาเป็นผู้ดำเนินการ และคอลัมน์ P เลขที่โครงการในระบบ EGP คือเลขที่โครงการของรายการการจัดซื้อจัดจ้างนั้นๆ ที่ปรากฏในระบบ EGP โดยในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ต้องดำเนินการระบบ EGP ตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่กค 0405.4/ว322 ลงวันที่ 24 สิงหาคม 2560 ให้แสดงให้เห็นว่าไม่มีเลขที่โครงการในระบบ EGP พร้อมเหตุผลประกอบ โดยไม่มีการเว้นว่างข้อมูลไว้ ทั้งนี้ยังมีรายละเอียดในการแสดงรายการการจัดซื้อจัดจ้าง ในแบบฟอร์ม ITA มี 2 กรณีหลักๆ ได้แก่ 1. กรณีหน่วยงานไม่ได้รับจัดสรรงบลงทุนในปีพ.ศ.
2568 ให้แสดงข้อมูลรายการและความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างของข้อมูลงบรายจ่ายประเภทอื่นที่มีวงเงินสูงสุดให้ครบถ้วนตามองค์ประกอบอย่างน้อย 100 รายการ 2. กรณีที่หน่วยงานได้รับจัดสรรงบลงทุนในปีพ.ศ. 2568 แต่ยังไม่ถึง 100 รายการ ให้แสดงข้อมูลที่ครบถ้วนตามองค์ประกอบดังนี้ 1. แสดงรายการและความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างของงบลงทุนที่ได้รับการจัดสรรทุกรายการ และ 2. แสดงรายการและความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างของข้อมูลงบรายจ่ายประเภทอื่นที่มีวงเงินสูงสุดเพิ่มเติมจากข้อ 1 ให้ครบถ้วนรวมอย่างน้อย 100 รายการ อย่างไรก็ตาม ถ้าหน่วยงานได้รับจัดสรรงบลงทุนในปีพ.ศ. 2568 รวมกับการจัดซื้อจัดจ้างของข้อมูลงบรายจ่ายประเภทอื่น แต่ยังไม่ถึง 100 รายการ ให้หน่วยงานแสดงรายการและความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างทุกรายการ พร้อมทั้งให้ระบุลงในเอกสารหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าหน่วยงานมีรายการจัดซื้อจัดจ้างทุกรายการ รวมแล้วไม่ถึง 100 รายการ โดยองค์ประกอบด้านข้อมูลของข้อ O12 องค์ประกอบที่ 1 แสดงรายการการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานในประเภทงบรายจ่าย หมวดงบลงทุนที่จะมีการดำเนินการในปีพ.ศ. 2568 ที่มีวงเงินสูงสุดอย่างน้อย 100 รายการ โดยผู้จัดทำข้อมูลสามารถศึกษาวิธีการกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มได้จากตัวอย่างที่ปรากฏ ที่มีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย 1. ชื่อรายการของงานที่ซื้อหรือจ้าง 2. วงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร บาท 3. แหล่งที่มาของงบประมาณ และ 4. สถานะการจัดซื้อจัดจ้าง ในองค์ประกอบด้านข้อมูล องค์ประกอบที่ 2 แสดงความก้าวหน้าการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงาน ในประเภทงบรายจ่าย หมวดงบลงทุนที่มีการลงนามในสัญญาแล้ว ณ วันที่ 31 มีนาคม 2568 ที่มีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย 1. วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง 2. ราคากลาง บาท 3. ราคาที่ตกลงซื้อหรือจ้าง บาท 4. รายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับการคัดเลือก และ 5. เลขที่โครงการในระบบ EGP ซึ่งรายละเอียดทั้ง 5 ข้อนั้นสามารถเว้นว่างได้ ในกรณีสถานะของการจัดซื้อจัดจ้างเป็นยังไม่ได้ลงนามสัญญาและยกเลิกการดำเนินการ ดังเช่นตัวอย่างที่ปรากฏ แต่ในกรณีสถานะของการจัดซื้อจัดจ้างเป็นอยู่ระหว่างระยะสัญญาและสิ้นสุดระยะสัญญา ผู้จัดทำข้อมูลจำเป็นต้องกรอกข้อมูลโดยไม่มีการเว้นว่างไว้ ดังเช่นตัวอย่างที่ปรากฏ ในองค์ประกอบด้านข้อมูล องค์ประกอบที่ 3 เป็นข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างในปีพ.ศ.
2568 สำหรับระดับคะแนนในข้อนี้มี 2 ระดับคือ 100 คะแนน ในกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบไฟล์ Excel ที่กำหนด แบบฟอร์ม ITA O12 ตามภาคผนวกก และ 0 คะแนน ในกรณีที่เปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งนี้ยังมีข้อควรระวังในการจัดทำการประเมินข้อ O12 ได้แก่ 1. ระบุข้อมูลไม่ครบถ้วน โดยเว้นว่างในเซลล์ที่เป็นองค์ประกอบด้านข้อมูลที่จำเป็นต้องกรอก 2. หน่วยงานเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบไฟล์ที่ไม่ใช่ไฟล์ Excel และ 3. หน่วยงานมีการแก้ไขไฟล์ Excel เช่น เพิ่ม แทรก สลับคอลัมน์ หรือผสานเซลล์ โดยข้อควรระวังทั้ง 3 ข้อนั้น ถ้าผิดพลาดในข้อใดข้อหนึ่ง จะทำให้ได้คะแนนในข้อ O12 ไป0คะแนนทันที ดังนั้น ผู้จัดทำข้อมูลต้องตรวจสอบความถูกต้องอย่างละเอียด ถ้าได้ทราบข้อมูลและรายละเอียดของการประเมิน OIT ข้อ O12 ไปแล้ว อย่าลืมทำการเตรียมข้อมูลและเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมิน ITA ด้วยนะคะ